สมาธิ เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต พระพุทธเจ้า ท่านให้เราทุกๆคน พากันฝึกสมาธิ เพราะว่าสมาธิ เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของเราทุกๆคน ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ จิตใจต้องมีสมาธิ สมาธิ แปลว่าความสงบ แปลว่าความสมดุลทางร่างกายจิตใจ คนเราถ้าปราศจากสมาธิแล้ว ชีวิตนี้ จะไม่มีความสุข การทำสมาธินี่แหละ ทำได้ทุกอิริยาบถ เราเดินอย่างนี้นะ ก็ให้ใจของเราอยู่กับการเดิน เรานั่ง ก็ให้ใจของเราอยู่กับการนั่ง พระพุทธเจ้าท่านสอนเรา เรานั่งอยู่ ให้เราหายใจเข้าสบาย เรานั่งอยู่ ก็ให้เราหายใจออกให้สบาย คำว่าสบายนี้ ก็หมายถึงมีความสุข ไม่อึดอัด เรานั่งอยู่นี้เราไม่ต้องไปคิดอะไร เรามีหน้าที่หายใจเข้า ให้มันรู้สบาย หายใจออก ให้มันรู้สบาย ทำอยู่อย่างนี้แหละ ให้มีความสุข มีความสงบอยู่กับการหายใจเข้าหายใจออก คนเรา ที่มันยังไม่ตาย มันย่อมคิดโน่นคิดนี่ มันคิดอะไรก็ช่างหัวมัน คนไม่ตาย มันก็คิดอย่างนี้แหละ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราหลงคิดไป เราก็กลับมาหายใจเข้าให้สบาย หายใจออกให้สบาย ใจของคนเรานี้ มันชอบส่งออกไปข้างนอก มันชอบไปเที่ยวข้างนอก มันอยู่กับตัวเองไม่เป็น มันอยู่กับความสงบไม่เป็น พระพุทธเจ้า ท่านให้เราฝึกสมาธิ ฝึกหายใจเข้าก็รู้สบาย หายใจออกก็รู้สบาย ลมเข้ายาวก็รู้สบาย ลมออกยาว ก็รู้สบาย ลมเข้าสั้น ก็รู้สบาย ลมออกสั้น ก็รู้สบาย เราหายใจเข้าละเอียดเบาๆ ก็รู้สบาย หายใจออกละเอียดเบาๆก็รู้สบาย เรามีความสุขกับการหายใจเข้าสบาย ออกสบาย อย่างนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆ ให้มันได้หลายๆนาที ให้มันได้หลายๆชั่วโมง เราอย่าไปสงสัยอะไร เราอย่าไปสนใจอะไรนะ ใครจะไปจะมา เสียงอะไร เราก็อย่าไปสนใจ พระพุทธเจ้า ท่านให้เราอยู่กับลมเข้าก็ให้รู้สบาย ลมออกก็ให้รู้สบาย ผู้ที่ยังทำสมาธิไม่ค่อยเป็น ยังไม่ชำนิชำนาญในเรื่องสมาธิ พระพุทธเจ้า ท่านให้เราฝึกอย่างนี้แหละ บางทีเรามาอยู่วัด เราอาจจะฝึกหายใจเข้ารู้สบาย หายใจออกรู้สบายนี้หลายวันนะ ไม่ใช่ทำประเดี๋ยวเดียวนะ เราอยู่ในส่วนรวม เหมือนที่เรากำลังฟังเทศน์ หรือว่านั่งสมาธิกับหมู่คณะอย่างนี้ เราก็ทำสมาธิอย่างนี้ เมื่อเรากลับไปบ้านพัก กลับบ้าน ที่กุฏิ เราก็ต้องฝึกอย่างนี้ พระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้เราสนใจใครนะ คนอื่นก็เรื่องคนอื่น เสียงก็เรื่องของเสียง เราไม่ต้องส่งใจไปรบกวนคนอื่น ไม่ต้องเอาใจไปว่าคนโน้นคนนี้ ว่าคนนี้รบกวนเรา คนนั้นรบกวนเรา ว่าเสียงนี้รบกวนเรา ที่แท้จริงนั้นน่ะ เสียงนั้นก็ไม่ได้รบกวนเราหรอก คนอื่นก็ไม่ได้รบกวนหรอก แต่เรานี่แหละ ชอบไปเอาสิ่งภายนอก มารบกวนใจของเราเอง เรามันอยู่สงบไม่เป็น อยู่นิ่งไม่เป็น ทำไปเรื่อยๆ มันจะสงบหรือไม่สงบก็ช่างหัวมัน เรารู้ลมเข้าสบาย ลมออกสบายอย่างเดียว มันจะปวดแข้งปวดขา หรือคันตามเนื้อตามตัว ก็ช่างหัวมัน อย่าไปสนใจ มันจะนั่งได้นานหรือไม่ได้นาน ก็อย่าไปคิดไปปรุงแต่ง พระพุทธเจ้า ท่านสอนให้เราฝึกเสียสละ ฝึกปล่อย ฝึกวาง ไม่สนใจอะไร ให้อยู่กับลมหายใจเข้าสบาย ลมหายใจออกสบายอย่างเดียว เรารู้หลักประพฤติปฏิบัติแล้ว พระพุทธเจ้า ท่านก็ให้เราประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แหละ เราเข้าใจแล้ว เราก็ปฏิบัติเอาเอง เพราะการหายใจ การทำใจสบาย เราต้องทำใจของเราเอง พระพุทธเจ้า ท่านก็เป็นเพียงผู้บอก ครูบาอาจารย์ ท่านก็เป็นเพียงผู้บอก ไม่มีใครมาทำให้เราได้ มาปฏิบัติให้เราได้ เราทำไปทำไปน่ะ เดี๋ยวเรื่องเก่าๆหลังๆมันผุดขึ้นมา เราก็อุเบกขาวางเฉย ไม่ต้องไปคิดมัน เราคิดมันมามากแล้ว ใจของเรานี้ มันทำไมทำไมอยู่อย่างนั้นแหละ ทุกคนต้องฝึกอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แหละ เรามาอยู่วัด เราก็จะไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ เพราะเราไม่ได้ทำสมาธิ เราไม่ได้ทำเรื่องจิตเรื่องใจของเรา ครั้งพุทธกาลน่ะ เขาไม่ได้มานั่งสมาธิเป็นหมู่เป็นคณะเหมือนเรา เขาฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้า แล้วเขาก็ไปนั่งเองตามอัธยาศัย ที่กุฏิบ้าง โคนไม้บ้าง ป่าช้าบ้าง นี่เรายังโชคดีนะ เราพากันมานั่งเป็นหมู่เป็นคณะ มีครูบาอาจารย์คอยบอกคอยสอน ฝึกปลง ฝึกปล่อย ฝึกวาง เรานั่งสมาธินี้ เรานั่งเพื่อเสียสละ เพื่อปล่อยเพื่อวาง เพื่อไม่มี ไม่เอา ไม่เป็น ถ้าเราอยากให้มันเป็นสมาธิ มันไม่เป็นสมาธิ เพราะว่า สมาธิ แปลว่า ไม่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่มีความต้องการ มีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ความเสียสละ เราพากันแบกของหนักมานานแล้ว พระพุทธเจ้า ท่านให้เรามาฝึกปล่อยของหนักออกจากจิตใจ มาวางของหนักออกจากจิตจากใจ มาอยู่กับตัวเอง มาอยู่กับหายใจเข้าก็รู้สบาย อยู่กับหายใจออกก็รู้สบาย เรามานั่งสมาธิ เราอาจจะอึดอัด เพราะว่ามันอยากคิด เราก็ไม่คิด ถ้าเราไม่อึดอัด เราก็ไม่มีสติ ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญา เพราะความอึดอัดมันเป็นเบรก มันเป็นการทบทวนที่จิตใจของเรา ที่มันกำลังวิ่ง เมื่อเรามาทำสมาธิ เราไม่ทำตามใจตัวเอง ไม่ทำตามอารมณ์ตัวเอง มันเลยอึด มันเลยอัด การทำสมาธิ ก็คือการมาหยุด มันอึดอัดก็ช่างหัวมัน มันอยากคิดก็ช่างหัวมัน อากาศร้อนก็ช่างมัน มันไม่ได้ตามใจก็ช่างมัน พระพุทธเจ้า ท่านให้เรามาฝึกปล่อย ฝึกวาง มาฝึกเสียสละ ทำอย่างนี้นะ แล้วเราก็ชอบพูดว่า เรานั่งสมาธิเราจะได้อะไร ใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเราเห็นแก่ตัว ทำอะไรก็จะเอา ทำอะไรก็มุ่งหวังผลประโยชน์ เรานั่งสมาธิ เราไม่ได้อะไรหรอกนะ เราก็ได้เสียสละ เพราะสุขไหนก็สู้ความสงบความเยือกเย็นไม่ได้ เรามาอยู่ที่วัด เราก็ปฏิบัติอย่างนี้ เมื่อเรากลับไปบ้านเรา เราก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน เราไปที่บ้าน เราก็ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิเหมือนกัน บางคนก็คิดนะ คิดว่าถ้าเราไม่ทำวัดสวดมนต์ได้ไหม เรานั่งสมาธิเลย เราจะได้จิตใจสงบ เพราะเราเป็นญาติเป็นโยม เราไม่มีเวลาทำวัดสวดมนต์ เราน่าจะทำจิตใจให้สงบเลย ทำจิตใจให้ว่างเลย ความคิดอย่างนี้มันไม่ใช่นะ มันไม่ถูกนะ ความคิดอย่างนี้มันของคนขี้เกียจขี้คร้าน เป็นความคิดของคนเห็นแก่ตัว เป็นความคิดของคนที่มักง่าย การทำวัดสวดมนต์ก็คือการเสียสละ การไหว้พระก็คือการเสียสละ มันก็เป็นการสมาธิเหมือนกัน คนเรามนุษย์เรานี้มันติดสุขติดสบายนะ เวลาดูหนังฟังเพลง ดูละคร เล่นมือถือ เล่นอินเทอร์เน็ต นี่ตั้งหลายนาที หลายชั่วโมง มันยังไม่มีปัญหา เวลาจะมาไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธินิดๆหน่อยๆ มันถึงมีปัญหา นี่แสดงว่า ใจของเรามีปัญหานะ ใจของเราขี้เกียจขี้คร้านนะ ใจของเราเห็นแก่ตัวนะ ยิ่งเราเป็นคนอ้วนๆน่ะ คนอ้วนๆมันขี้เกียจนะ คนอ้วนๆมันกินเก่ง นอนเก่ง คนอ้วนๆนี่น่ะ มันชอบอยู่ดีกินดี มันเอาความสุขตั้งแต่การกิน การนอน การบริโภควัตถุ มันไม่เอาความสุขในการเสียสละ ไม่เอาความสุขในการไหว้พระ นั่งสมาธิ สวดมนต์ คนอ้วนๆน่ะ มีปัญหานะ เราไปเอาความสุขอย่างนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่ถูกต้อง เอาความสุขจากการเสียสละ ต้องไหว้พระสวดมนต์ ต้องนั่งสมาธิ ต้องทบทวนจิตใจ อย่าไปทานมาก อย่าไปอุ้ยอ้ายมาก อย่าไปนอนมาก ต้องฝืน ต้องอด ต้องทน ให้ร่างกายมันอดอดอยากอยากบ้างนะ เดี๋ยวจะเป็นโรคหัวใจ จะเป็นโรคความดัน โรคเบาหวาน เป็นโรคโลหิตอุดตัน โรคอะไรต่างๆนานา ความสุขของคน มันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายนะ มันไม่ได้อยู่ทางเนื้อทางหนังนะ มันอยู่ที่เราได้เสียสละ อยู่ที่เราได้รักษาศีล อยู่ที่เราได้ทำวัดสวดมนต์ ทำสมาธิ เจริญปัญญา ไม่ตามอวิชชา ไม่หลงความสุข ความสนุกสนานในเนื้อในหนัง ซึ่งเป็นของไม่จีรังยั่งยืน มันขี้เกียจด้วยนะ ขี้เกียจออกกำลังกาย ขี้เกียจทำงาน เราดูนะ พวกคุณหมอทั้งหลายทั้งปวง มันแข็งแรงสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้หรอก ทำงานเบาสะดวกสบายอยู่ในห้องแอร์ ร่างกายอ่อนเปลี้ยปวกเปียก เพราะว่าไม่ได้ตากแดดตากลมนะ ไม่ได้ออกกำลังกาย เป็นนักวิชาการ เป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าขาดการกระทำความดีทางจิตใจ ทำงานก็ไม่ได้ทำงานเพื่อเสียสละ ทำงานเพื่อเงิน เพื่อสตางค์ เพื่อลาภยศสรรเสริญ คนเรานี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า เรายังพากันหลงอยู่เยอะ หลงอยู่มากทีเดียวนะ เห็นตัวเองผอมอย่างนี้ ก็เป็นทุกข์ใจแล้ว เห็นตัวเองดำก็เป็นทุกข์ใจแล้ว เห็นตัวเองไม่สวยไม่หล่อ ก็ทุกข์ใจ แล้วมันไปเน้นตั้งแต่ทางร่างกาย ทางวัตถุ มันไม่รู้จักความสงบทางจิตทางใจ ทางพระนิพพาน ทางเสียสละเลย การมาทำสมาธิ ก็เพื่อเสียสละปล่อยวาง เพื่อเอาโลกธรรมทั้งหลาย ออกจากจิตจากใจ คนเราเกิดมา มันก็ไม่ได้เอาอะไรมา มาแต่ตัวเปล่าๆ เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ไม่มี เวลาละสังขารไป ก็ไม่ได้เอาอะไรไป เราเกิดมา เราจะมาลุ่มหลงงมงาย เป็นคนติดสุข ติดสบาย เป็นคนบาปอย่างนี้คงไม่ได้ คงไม่ดีแน่นะ ทุกคนก็ขวนขวาย ไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตาย มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ คนเรามันต้องแก่ เจ็บ ตาย มันต้องพลัดพราก มันต้องจากไป บางที คนเรามันไม่ได้ตายเพราะความแก่ ความเจ็บ มันตายเพราะคิดมาก เพราะโรคทางจิตทางใจ มันหนักกว่าโรคทางกาย เป็นมะเร็งทางกาย มันยังไม่เท่าไหร่ แต่เป็นมะเร็งทางใจนี่มันแย่นะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้า ท่านให้เราปล่อยให้เราวาง จะหนีไปไหน ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย มันเป็นไปไม่ได้ เราเป็นหนี้เป็นสินเขา แล้วต้องยอมจ่ายต้องยอมชำระหนี้เขานะ ให้ใจของเรามันสงบ ใจเราอย่าเป็นนักรบ นักต่อยนักตี นักเดินขบวน นักทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมรัฐบาลถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมมันถึงแล้งอย่างนี้ มันถึงร้อนอย่างนี้ ทำไมมันถึงไม่รวย ทำไมมันอาภัพอับจนอย่างนี้ แล้วเรามันเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่อมาสร้างบารมี สร้างคุณค่า สร้างคุณธรรม ไม่ใช่เราจะมาเป็นนักรบ นักตบนักตี นักทำไมทำไมอยู่นั่นแหละ เราต้องฝึกปล่อยฝึกวาง การทำสมาธินี้ แปลว่าปล่อยวาง เสียสละ ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ปัญญาของเราถึงจะเกิดได้ สติสัมปชัญญะของเราถึงจะสมบูรณ์ ศีล คือข้อวัดปฏิบัติ ที่จะให้เราเป็นคนมีระเบียบมีวินัย เพื่อให้เป็นคนไม่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นคนไม่เห็นแก่ตัว คนเรา มันต้องมีระเบียบ มีวินัย จิตใจถึงมีศักยภาพ จิตใจถึงหนักแน่นเข้มแข็ง จิตใจถึงมีพลัง ถ้าคนไม่มีศีล ไม่มีระเบียบ ไม่มีวินัย เขาเรียกว่าเป็นนักปรัชญา ไม่ใช่นักประพฤติปฏิบัติ เป็นพวกความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด เราทำการทำงานอย่างนี้ พระพุทธเจ้า ท่านก็ให้เราทำสมาธินี้ มีสมาธิในการทำงาน มีความสุข มีความพอใจ ในการเสียสละความขี้เกียจขี้คร้านออกจากใจของเรา ต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจ เสียสละเพื่องาน คนเรา ถ้าไม่ทำงานแล้วก็ไม่ได้เสียสละ ไม่ได้ละความเห็นแก่ตัว ท่านเรียกว่าการทำงาน คือการปฏิบัติธรรม คือการเสียสละละความโลภ ความโกรธ ความหลงนะ คนเราทุกๆคนนี้ มันไม่อยากทำงาน อยากทำงานก็อยากทำแต่งานที่ชอบ อันไหนที่ไม่ชอบ มันก็ไม่อยากทำ ขึ้นชื่อว่างานทุกอย่าง มันเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราเสียสละทั้งนั้นนะ ชอบหรือไม่ชอบเราก็ต้องทำ เพื่อให้สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าปัจจุบันเรามีความสุข มันก็เป็นปัจจุบันไปเรื่อยๆ เพราะว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ มันกำหนดวันเวลาว่า เป็นกลางวัน กลางคืน เป็นอดีต เป็นอนาคต แต่ที่แท้จริงแล้ว ถ้าเราไม่ไปกำหนดเอาดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ มันก็เป็นปัจจุบันไปเรื่อยๆ ต้องเน้นทำงานให้มีความสุข คนที่ไม่อยากทำงาน ไม่อยากเสียสละนี้แหละ เขาเรียกว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวมากๆ ความเห็นแก่ตัวนี้ ทำให้ทุกคนเรียนหนังสือไม่เก่ง ทำให้ทุกคนยากจน ไม่ร่ำไม่รวย ไม่มีคุณธรรม โยมก็ทำงานโยม พระก็ทำงานพระ ทุกคนจะไม่ทำงานไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านทำงานเพื่อตัวเองจนหมดกิเลสสิ้นอาสวะ หมดกิเลสสิ้นอาสวะแล้ว ก็ยังทำงานเพื่อคนอื่นอีก อย่างนี้นะ เราอย่าพากันติดสุขติดสบายนะ ไม่ได้นะ มันบาปนะ เราเกิดมาเพื่อสร้างความดี สร้างบารมี เพื่อเสียสละ ละความเห็นแก่ตัว เพื่อทำงาน เราอย่าว่าเราทำแต่งาน เราไม่มีเวลาพักผ่อนเลย เราคิดอย่างนี้มันคนเห็นแก่ตัวนะ คนเราน่ะ ถ้าเราไม่มีความเห็นแก่ตัว คือการพักผ่อนจิตใจ คือการไม่แบกของหนัก เราอย่าไปคิดว่า พักผ่อนมันจะมีความสุขนะ มันอาจจะมีความสุขทางกาย แต่ใจมันไม่มีความสุขนะ พระพุทธเจ้าท่านพักผ่อนด้วยการทำงาน ด้วยการเสียสละ เวลาหยุดสั่งสอนคนอื่น หยุดทำประโยชน์ส่วนรวม ท่านก็เข้านิโรธสมาบัติ ปล่อยวางจิตปล่อยวางใจ มันก็เป็นงานอย่างหนึ่ง เป็นงานไม่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง งานเสียสละ งานปล่อยงานวาง เราดูพระพุทธเจ้าน่ะ ทำไม พระพุทธเจ้าท่านถึงขยันแท้ ขยันจริงๆ วันหนึ่งก็พักผ่อนเพียง4 ชั่วโมง นอกจากนั้นก็ทำงานตลอดอย่างนี้แหละ เพราะว่าท่านเสียสละ ถ้าเราทำงานไป มีความสุขไป มันก็เสียสละไปในตัวเรื่อยๆ มันรีแลกซ์ มันคลายเครียดไปเรื่อยๆ เราทำงานกับเพื่อนกับฝูง เราก็มีความสุขในการที่ได้ทำงานกับเพื่อนกับฝูง เราอยู่กับเจ้านาย ก็มีความสุขในการทำงานกับเจ้านาย เราอยู่กับลูกน้อง ก็มีความสุขในการทำงานกับลูกน้อง มีความรักมาก เมตตามาก สงสารมาก เพราะใจของเรามีแต่ความสุข มีแต่ความเมตตา มีแต่ความสงสาร ไม่ถือโทษโกรธเคือง ไม่เอาเปรียบเอารัดใคร มีแต่เป็นผู้ให้ ผู้เสียสละ ใจดีใจสบาย แล้วก็มองทุกอย่างในแง่ที่ดีๆ สิ่งไม่ดีก็มาแก้ที่ใจเรา ถ้าทุกอย่างมันดีหมด เราก็ไม่ได้แก้จิตใจของเรา สิ่งที่มันไม่ดี เราก็จะได้แก้ที่จิตที่ใจ เราจะได้พัฒนา เราคิดอย่างนี้ เราเจริญปัญญาอย่างนี้นะ เราคิดในแง่บวก คิดในแง่ที่เกิดสติ เกิดปัญญา ถ้าเราใจดี ใจสบาย เราไม่เครียด ธรรมะมันก็ไหลมาเทมา ความสุข ความดับทุกข์ มันก็เป็นอัตโนมัติของมันไปเรื่อย คนเราส่วนใหญ่ก็เอาแต่ใจตัวเองนะ ลืมตัวไป เป็นคุณพ่อก็เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคุณแม่ก็เอาแต่ใจตัวเอง เป็นภรรยาก็เอาแต่ใจตัวเอง อย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันไม่ถูก จะทำให้เราเป็นคนเสียผู้เสียคนนะ ทำให้เราเป็นภัยต่อตัวเอง ต่อคนอื่นนะ พระพุทธเจ้า ท่านให้เราเป็นคุณพ่อคุณแม่ ที่สงบที่เย็นนะ อย่าเป็นคนทิฏฐิมานะ ปากจัดเจ้าอารมณ์ อะไรก็แตะไม่ได้ ต้องไม่ได้ ยิ่งเป็นผู้นำ ยิ่งเป็นใหญ่เป็นโต ก็ยิ่งอัตตาตัวตนมาก อย่างนี้มันไม่ดีเลยนะ เป็นผู้แบกของหนักน่ะ จิตใจน่ะ พกอาวุธ พกระเบิดนะ ระเบิดคนอื่น ระเบิดตัวเองนะ เจริญเมตตาเยอะๆ เรา ครอบครัวเรา ลูกเรา หลานเราน่ะ ถ้าเราไม่มีความรัก ไม่มีความเมตตา ความสงสาร เอาแต่จิตแต่ใจ ครอบครัวของเราจะมีความสุข ความดับทุกข์ได้อย่างไร เพราะเราเผาบ้านเรา เผาครอบครัวเรา เพราะเราเป็นคนทิฏฐิมานะ ปากจัด เจ้าอารมณ์ ไม่ฝึกจิตใจสงบ ใจเย็น จิตใจมีอุเบกขาวางเฉย ไปพูดแต่สิ่งที่มันไม่ดี พูดแต่สิ่งที่มันไม่สบายใจ ลูกเราหลานเรา ถ้าเราไปว่าเขาดี เขาก็ดี ว่าไม่ดี เขาก็ไม่ดี มันอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่นะ คุณพ่อคุณแม่นี้สำคัญ คุณพ่อคุณแม่นี้ต้องสงบ ต้องใจเย็น ถ้าเป็นคนทิฏฐิมานะ เจ้าอารมณ์ ใครก็บอกไม่ได้ สอนไม่ได้ เขาเรียกว่า เป็นคนอันตรายนะ เป็นบุคคลที่มีปัญหานะ พยายามเอาใจลูก เอาใจหลาน เอาใจทุกทุกคน เราอย่าไปเป็นคนมีทิฏฐิมานะ มีตัวตน ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นปูชนียบุคคล เป็นที่รักที่เคารพของลูกหลาน ของญาติ ของตระกูล ถึงจะยังไม่ตาย ก็เป็นปูชนียบุคคลที่เคลื่อนไหวได้ เดินได้นะ ลูกๆหลานๆ เขาก็ดีใจ ภูมิใจ มีความสุขในการทำงาน ไม่ระแวง ไม่ลังเลสงสัย พอใจลงใจนะ แล้วเขาก็เอาตัวอย่างในทางที่ดีๆ พ่อแม่นี้สำคัญ พระพุทธเจ้า ท่านสอนเรานะ บอกเรานะ เรื่องร่ำเรื่องรวยนี้ ต้องฝึกปล่อยฝึกวางนะ รวยหรือจนนี้ไม่สำคัญ มันสำคัญอยู่ที่ใจมันสงบ คนเราน่ะ ถ้ารวยล้นฟ้าเป็นมหาเศรษฐี แต่ถ้าใจมันไม่สงบ ใจมันก็ไม่มีความสุข ความดับทุกข์ มันก็ไปพระนิพพานไม่ได้ เราฝึกปล่อยฝึกวาง ลูกเราจะเป็นอย่างไร หลานเราจะเป็นอย่างไร ก็ช่างหัวมัน จะจนจะรวยอย่างไรก็ช่างหัวมัน ทุกคนก็กินข้าวเอง ทุกคนหายใจเข้าหายใจออกเอง เราจะไปทุกข์แทนเขาให้เป็นการเวียนว่ายตายเกิดอีก ก็คงไม่ดี ต้องฝึกปล่อย ฝึกปลง ฝึกวาง มันถึงจะดีนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเสียท่ากิเลสนะ การบรรยายพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ขอให้ทุกท่านทุกคน จงมีดวงตาเห็นธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ พระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ เมตตาให้นำมาบรรยาย ค่ำวันพุธที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2556 ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา